สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy Spoiler และคลิปนี้เราจะมา spoil หนังสั้นเรื่อง The Switch แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Enjoy Spoiler นะครับในศึกฟุตบอลยูโรการแข่งขันระหว่างทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติโปรตุเกสเป็นไปอย่างเข้มข้นทีมชาติอังกฤษได้ลูกเตะม,มุมแต่นักเตะโปรตุเกสก็สามารถเคลียร์บอลออกมาจะกรอบเขตโทษได้ซึ่งนักเตะทีมชาติโปรตุเกสก็ยังคงเก็บบอลได้ และทำการส่งบอลยาวไปให้คริสเตียโนโรนัลโดนักเตะร,ระดับท็อปทอปของโลกลูกบอลเกือบจะออกพ้นเส้นประตูไปแล้วแต่โรนัลโดก็รีบวิ่งไปอย่างเร็วที่สุดและเปิดบอลไปให้เพื่อนที่กำลังวิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษแต่ด้วยความที่โรนัลโดวิ่งมาเร็วเกินไปทำให้เขาเบรกไม่อยู่และเสียหลักในตอนนั้นนักเตะโปรตุเกสก็รับลูกบอลที่โรนัลโดส่งมาให้และยิงเข้าไปเต็มประตูในระหว่างที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นอยู่กับการได้ประตูของทีมชาติโปรตุเกสโรนัลโด <Ronaldo S 2> ที่เบรกไม่อยู่ก็เเสสีียหลักขข้้้าาไปในนพืืท่่่ผูอว และหัวของโรนัลโดก็ไปกระแทกกับเด็กเก็บบอลที่ชื่อว่าลีทําให้โรนัลโดและ Lee, ลีรู้สึกมึนหัวสุดๆหลังจากนั้นโรนัลโดก็ตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนของเขาพร้อมกับอาการมึนหัวที่ยังรู้สึกอยู่จากเหตุการณ์เมื่อคืนโรนัลโดก็ยังมีอาการมึนๆงงๆด้านลีก็ตื่นขึ้นมาในห้องนอนของเขาและก็มีอาการเดียวกันกับโรนัลโดโรนัลโดก็งงว่าเขาอยู่ที่ไหนซึ่งลีก็งงเหมือนกันแต่เมื่อโรนัลโดได้เห็นตัวเองในกระจก เขาก็ต้องตกใจและร้องโวยวายซึ่งลีก็เป็นเหมือนกันกับโรนัลโดเพราะกลายเป็นว่าลีได้มาอยู่ในร่างของโรนัลโดส่วนโรนัลโดก็ได้มาอยู่ในร่างของลีโรนัลโดที่อยู่ในร่างของลีก็ออกจากห้องนอนไปเจอกับครอบครัวของลีซึ่งโรนัลโดก็ถามเป็นภาษาโปรตุเกสว่าเขาอยู่ที่ไหนทําให้ทั้งครอบครัวงงและขำว่าทําไมเขาไม่พูภาษาอังกฤษลีที่อยู่ในร่างของโรนัลโดก็ลงมาจากห้องนอนและมาเจอกับเลขาของเขาซึ่งเลขาก็บอกว่า ตัวโรนัลโดไปเข้าฝึกซ้อมสายแล้วพร้อมกับส่งกุญแจรถให้ด้านโรนัลโดก็ต้องไปขึ้นรถแม่เพื่อไปโรงเรียนส่วนลีก็ได้ขับรถสปอร์ตของโรนัลโดแต่ลีที่ยังเป็นเด็กอยู่ก็ไม่เคยขับรถมาก่อนเขาก็เลยถอยรถสปอร์ตสุดหรูราคาแพงไปชนบ้านของตัวเองซะง,งั้นแม่ได้มาส่งโรนัลโดให้มาเตะบอลกับเพื่อนๆนด้านลีก็ขับรถสปอร์ตชนมาตลอดทางจนมาถึงสนามซ้อมพี่รอปภก็ถึงกับง,งงว่า พี่โดเอารถไปทําอะไรมาลีได้มาถึงที่สนามซ้อมทีมชาติโปรโตุเกสซึ่งเมื่อลีได้เห็นเพื่อนร่วมทีมฝึกซ้อมเขาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆเมื่อลีจะลองทําดูบ้างเขาก็ทําไม่ได้และฝึกไปแบบเก๊กเกัเกกงๆจนเพื่อนร่วมทีมต้องมาถามว่าโรนัลโดสบายดีไหมซึ่งลีก็ไม่ได้ตอบอะไรและคิดว่าเขาจะต้องซ้อมให้หนักกว่านี้มากๆด้านโรนัลโดทีม่มาเตะบอลกับเพื่อนก็ได้โชว์ลีลาขั้นเทพแบบ cr 7ที่มันยังติดอยู่ในจิตวิญญ,ญาณของเขาให้ทุกคนได้ดูแบบชิวๆ แต่มันก็ทําให้เพื่อนๆถึงกับต้องอึง้งลีมาออกกําลังกายฟิตร่างกายและเขาก็ต้องฝึกพูดภาษาโปรตุเกสไปด้วยจะได้คุยกับเพื่อนๆร่วมทีมรู้เรื่องโรนัลโดก็ได้เข้าไปฝึกในศูนย์ฝึกเยาวชนแต่ในตอนที่เขาซ้อมยิงฟรีคิกเขาก็โดนคนอื่นๆหัวเราะและดูถูกว่าเขาไม่มีทางทําได้แต่โรนัลโดก็ยิงลูกฟรีคิกข้ามกําแพงไปชนคานพลาดไปนิดเดียวทําเอาเพื่อนๆประหลาดใจว่าทําไมเขาถึงเก่งขนาดนี้ลีได้ไปแข่งฟุตบอลยูโรเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งลีก็เลี้ยงบอลไม่ผ่านกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสและนั่นก็เกือบทําให้ทีมของเขาเสียประตูเลยทีเดียวลีก็เลยมาฝึกเพิ่มอย่างหนักและเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆในทีมชาติที่ผ่านมาเห็นมาฝึกซ้อมด้วยกันโรนัลโด้ยังฝึกซ้อมที่สนามเยาวชนอย่างต่อเนื่องเมื่อจบการฝึกประจําวันแล้วเพื่อนๆจะแยกย้กยายกันกลับบ้านแต่โรนัลโด้ก็ยังจะไปวิ่งต่อซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆอ,อยากจะฝึกต่อด้วยเช่นกันเมื่อมาถึงงานประกาศรางวัลน,นักเตะยอดเยี่ยม โรนัลโดที่กำลังออกกำลังกายกับเพื่อนก็พูดว่าโรนัลโดต้องได้รางวัลอยู่แล้วซึ่งชื่อของโรนัลโดก็ถูกประกาศขึ้นไปรับรางวัลจริงๆและลีก็ขึ้นไปรับถ้วยรางวัลแบบเคอะเขินและก็ดีใจมากๆโรนัลโดกับเพื่อร่วมทีมได้มาแข่งขันฟุตบอลลีกเล็กๆซึ่งโรนัลโดก็ต้องแบกทีมอย่างหนักเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับซึ่งจากการโชว์ฟอร์มของเขาอย่างยอดเยี่ยมโรนัลโดก็ได้ย้ายไปอยู่ในทีมที่ใหญ่ขึ้นลีกที่สูงขึ้น จนขึ้นมาเป็นผู้เล่นในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และได้ลงแข่งกับทีมบาร์เซโลนาซึ่งโรนัลดก็ประสานงานกันกับสเตอร์ลิงจนสามารถทําประตูเอาชนะบาร์เซโลนาได้สําเร็จซึ่งเมื่อโรนัลโดทําประตูได้แล้วเขาก็ได้ทําท่าดีใจที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาโรนัลโดโชฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้ขึ้นมาติดตัวจริงทีมชาติอังกฤษแต่ในระหว่างที่โรนัลโดกาลังถูกเชือกองเท้าอยู่นั้นเขาก็เห็นนักเตะคนหนึ่งที่ใส่รองเท้าที่เขาคุ้นเคยซึ่งนักเตะคนนั้นก็คือลี ที่อยู่ในร่างของโรนัลโดนั่นเองซึ่งโรนัลโดก็มองดูด้วยความอยากจะเอาชนะให้ได้เมื่อการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นลีที่ฝึกฝนไม่ยังหนักก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมสมกับการที่อยู่ในร่างของโรนัลโดซึ่งก็ไม่มีใครที่จะสามารถหยุดเขาได้เลยและลีก็ยังมีส่วนช่วยทําให้ทีมชาติโปรตุเกสได้หนึ่งประตูจากลูกแอซซิตของเขาโรนัลโดที่อยู่ในร่างของลีก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและมีส่วนทําให้ทีมอังกฤษ ได้หนึ่งประตูจากลูกแอซซิสของเขาเช่นกันซึ่งทั้งคู่ก็พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อให้ทีมชาติที่พวกเขาเล่นอยู่เป็นฝ่ายชนะแล้วลูกบอลก็มาตกอยู่ตรงตำแหน่งของโรนัลโดกับลีพวกเขาทั้งคู่ก็เลยรีบพุ่งมาสกัดแย่งบอลกันจนเกิดเป็นการประทะกันอย่างรุนแรงของทั้งคู่สร้างความตกใจให้กับผู้ชมและนักเตะในสนามแต่หลังจากนั้นไม่นานโรนัลโดและลีก็ลุกขึ้นมาด้วยอาการมึนหัวซึ่งสรุปว่า โรนัลโดก็ได้กลับร่างของเขาและลีก็กลับมาอยู่ในร่างของเขาเหมือนกันโรนัลโดก็ยื่นมือเพื่อช่วยดึงลีลุกขึ้นแล้วเขาก็เบิร์ดกระโหลกลีไปหนึ่งทีที่เอาร่างของเขาไปแล้วทั้งคู่ก็ให้กําลังใจกับเพื่อนๆให้สู้ต่ออย่างเต็มที่เพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายชนะให้ได้คิดเห็นยังไงกันบ้างช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับหรือถ้าอยากจะพูดคุยกันสดๆก็สามารถมาเจอกันได้ในไลฟ์ของ Enjoy Spoiler ทางแอปพลิเคชัน Bico Live ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ เวลา6โมงเย็นหรือคลิกที่ลิงก์ในดีสคริปชันข้างล่างเพื่อดาวน์โหลดแอปและช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันหน่อยนะครับสวัสดีครับ